สวัสดีค่ะ มิ้นค่ะ เดี๋ยววันนี้มิ้นจะมาบอกวิธีการเก็บเงินของมิ้นเองนะคะ อันนี้จะเล่าให้ฟังก่อนเนาะว่ามิ้นจะใช้วิธีการเก็บเงินแบบ การซื้อสลากนะคะ เพราะว่าอาชีพที่มิ้นทำอยู่เป็นอาชีพช่างทำผมเนาะ มันจะได้เงินเป็นรายวัน วันไหนได้มากเราก็จะได้เก็บเนาะ วันไหนที่เราได้น้อยเราก็จะไม่ได้เก็บนะ แต่เงินที่เก็บนี้เราต้องชัวร์นะคะว่าเงินจำนวนนี้จะไม่ส่งผลกับการใช้ชีวิตประจำวันของเรา หรือส่งผลต่อค่าใช้จ่ายประจำเดือน หรือประจำวันของเรานะคะ อย่างสลากที่เห็นในคลิปนะคะ เป็นสลากใบแรกนะคะ ที่มิ้นซื้อเมื่อ 3 ปีที่แล้ว แล้วมันครบอายุแล้วล่ะ อันนี้เดี๋ยวมิ้นก็จะมาขึ้นเงินพร้อม ที่ถูกรางวัล พร้อมปันผลหรือว่าดอกเบี้ยนะคะ สลากใบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะได้กำไรเพิ่มขึ้นกี่บาทเนาะ สลากใบนี้นะคะ มิ้นถูกรางวัลทั้งหมด 4 ครั้งนะคะ รวมแล้ว นี่ 750 บาทนะคะ ที่ได้มาใน 3 ปีเนาะ ก็ถือว่ามันเป็นเงินที่ไม่มากนะคะ แต่ว่าเราก็ถือว่าเป็นการเงินเก็บนะคะ แล้วก็สลากใบนี้ก็ได้ ดอกเบี้ยครบอายุนะคะ อีก 240 บาทนะคะ รวมไปแล้วสลากใบนี้เราได้กำไรเพิ่มขึ้น 990 บาทใน 3 ปีเนาะ มิ้นก็ได้ถอนเงินต้นนะคะ แล้วก็เงินรางวัล แล้วก็ดอกเบี้ยทั้งหมดนะคะ เรามาซื้อใบใหม่เนาะ เพราะว่าใบนู้นมันครบอายุ 3 ปีแล้ว แต่ใบใหม่ที่มิ้นซื้อเนี่ยจะเป็นแบบ 2 ปีนะคะ แล้วมันก็เพิ่มเงินตัวเองไปอีก1,000 กว่าบาทเนาะ มันจะได้เต็มหลักพันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าใบนี้ จะเมื่อครบ 2 ปีแล้วเราจะได้กำไรเท่าไหร่เนาะ โอเค ถ้าไงอีก 2 ปีมาดูกันใหม่นะคะ คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีการวางแผนเงินของอนาคต เงินตอนเกษียณแบบไหนบ้าง คอมเมนต์คุยกันนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ